สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3ปีนี้ 2025 <coughs> เป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งมาจากพระคัมภีร์กิจการบทที่20ข้อ25สอดคล้องกับ2025พี่น้องรักอย่างที่พระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงกับผม25มาจาก55เลข5เนี่ยเป็นเลขแห่งพระคุณก็คือพระคุณ2เท่า เลข5เป็นเลขแห่งความโปรดปรานคือความโปรดปราน2เท่าเลข5เป็นเลขแห่งเสียงหัวเราะก็คือเสียงหัวเราะ2เท่าไม่ว่าคุณเชื่ออะไรคาดหวังอะไรในเรื่องพระคุณความโปรดปรานและเสียงหัวเราะมันจะมาเร็วขึ้น2เท่ามันจะมามากกว่าเดิม2เท่าในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับตอนนี้หัวข้อที่เรากำลังเรียนอยู่ก็คือ เรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาโอเคนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่เราจำเป็นต้องเน้นเอาละวันนี้ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะเรียนกันคือมาระโกบทที่1ข้อ14ถึง15ครับแต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราใช้เวลานี้ที่จะเรียนพระคำขอใช้เวลานี้ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจซึ่งเป็นส่วนที่เราต้องทำพ่อต้องการเปลี่ยนเราขอรับในเวลานี้เราขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำของพระองค์ เราเชื่อครับว่าพ่อดำรงพระชนอยู่แล้วเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้แสวงหาเวลาที่ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับพ่อขอให้เนื่องจากการที่เราได้เรียนพระคำในวันนี้ที่พระคำได้ทำพันธกิจกับเราเราจะก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงขยับไปอีกหนึ่งพระสิริแล้วขอพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าเองเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นพระคุณซึ่งถูกจัดเตรียมเรียบร้อยโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่และพี่น้องต้องการมีความจำเป็นเราป่าวประกาศถึงการที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะปลดปล่อยหมายสำคัญพระคุณเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการหายโรคการบำบัดปลดปล่อยโอเคการถูกยกขึ้นพระพรการคืนดีขอให้สิ่งดีทุกประการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระขอพระเจ้าเคลื่อนไหวและปลดปล่อยหมายสำคัญเพื่อจะไม่มีสักคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนพระคัมภีร์และขาดพระพรเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มือเติบและโดยความเป็นจริงแล้วพระพรเหล่านั้นเป็นของเราเรียบร้อยในสวรรคสถานเราขอพระวิญญาณปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนมีประสบการณ์กับการก้าวไปข้างหน้าและการเลื่อนขึ้นสูงครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราไปที่พระคำของพระเจ้ากันโอเค อย่างที่ผมบอกให้เราดูข้างบนหัวข้อของเราข้างบนนะคือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาผมหมายถึงว่า เดี๋ยวเราดูด้วยกันโอเคเราดูด้วยกันแต่เท่าที่เราเรียนมาพี่น้องเห็นไหมครับสิ่งที่พระเยซูสอนสิ่งที่พระเยซูเทศสิ่งที่พระเยซูคุยกับประชาชน ส่งสาวกออกไปกระทำทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อเราพูดคำว่าแผ่นดินของพระเจ้า Kingdom เนี่ยหมายถึงการครอบครองของพระเจ้าครับ โอเคและนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเน้นเพราะว่าเมื่อพระเยซูเน้นเราต้องเน้นเอาล่ะดูกันมาระโกบทที่1ข้อ14ถึง15ข้อ14หลังจากยอห์นถูกจับแล้วอันนี้คือยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาถูกจับโอเคถูกเฮโรดจับพระเยซูเสด็จมายังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าพี่น้องที่รักเลขหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราพูดถึงการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการป่าวประกาศข่าวประเสริฐครับพูดง่ายๆสมการอันนี้ก็คือแผ่นดินของพระเจ้าคือข่าวประเสริฐแผ่นดินของพระเจ้าคือข่าวดีทำไมครับเพราะว่าข่าวร้ายก็คือแผ่นดินของมารครับเนื่องจากอาดัมโอเคเอวามนุษย์คู่แรกทำบาปนั้นโอเคสิทธิอำนาจในการปกครองโลกนี้ได้ถูกส่งมอบให้กับมาร และเนื่องจากพอมาร มีสิทธิอำนาจก็เลยเนื่องจากมารเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายมันก็เลยลักฆ่าทำลายทำให้มนุษย์เกิดปัญหาทำให้มนุษย์ยากจนทำให้มนุษย์มีโรคภัยไข้เจ็บทำให้มนุษย์ตายทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ที่เสียหายทั้งหมดเกิดขึ้นเนื่องจากโอเคอาดัมคนแรก พ่ายแพ้กับมารไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าสิทธิอำนาจถูกส่งมอบไปให้กับมันแต่ขอบคุณพระเจ้าที่อาดัมคนสุดท้ายคือพระเยซูคริสต์ได้เชื่อฟังพระเจ้าและโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นเนี่ยพระองค์ได้ไปแล้วกระชากเอาสิทธิอำนาจออกมาจากมือของมารโอเคแผนงานของทั้งหมดของมารถูกทำลายและเนื่องจากพระเจ้าไม่เป็นแต่เพียงพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจแต่เป็นพระเจ้าที่ดีมันจึงกลายเป็นข่าวประเสริฐครับโอเคพระเยซูมาเพื่อจะให้เราได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับลักฆ่าทำลายขณะที่มารทำให้ลักก็คือทำให้จนพระเยซูทำให้มั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองขณะที่มารมาฆ่าทำให้ตายโอเคทำให้ป่วยพระเยซูมารักษาโรคให้ชีวิตขณะที่มารมาทำลายพระเยซูมาเสริมสร้างให้ผมได้ยินเราพูดว่าขณะนั้นกลับมาตรงประเด็นนี้ก่อนพี่น้องที่รัก นี่ในตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราดูกันต่อไปก็คือให้รู้ไว้ว่าการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจริงๆก็คือการประกาศข่าวประเสริฐเป็นการประกาศข่าวดีครับ โอเคฉะนั้นจำไว้ว่าเมื่อเราประกาศเราต้องเป็นข่าวดีไอ้ประเภท คนบาประวังพระเจ้าจะพิพากษาจริงไหมจริงข่าวดีไหมไม่ใช่ข่าวดีครับ โอเคก่อนที่คนจะรู้จักพระเจ้าเขารู้สึกทางลบไปแล้วเราไม่ได้ถูกเรียกให้ประกาศข้อความอย่างนั้นเราถูกเรียกให้ประกาศสิ่งที่เรียกว่าเป็นข่าวประเสริฐคือข่าวที่ดีโคตรๆฉะนั้นพี่น้องก่อนที่จะพูดอะไรในเรื่องของพระเจ้าคิดก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นเป็นข่าวประเสริฐจริงหรือเปล่าจำไว้ว่าเมื่อเราถูกเรียกประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นมันคือการประกาศข่าวประเสริฐต่อไปครับข้อ15โดยตรัสว่าพี่น้องเห็นยังเมื่อพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยพระองค์ตรัสพระองค์พูดว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วฉะนั้นพี่น้องเห็นยังการประกาศข่าวประเสริฐนั้นก็คือการพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าครับซึ่งในตอนนั้นนะเมื่อพระองค์บอกว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วเป็นสิ่งที่ชี้ว่ามันมีกำหนดเวลาครับ โอเคแล้วบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้วการครอบครองของพระเจ้ามาใกล้แล้วซึ่งจริงๆก็คือ มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูเนี่ยจะต้องตายถูกฝังและเป็นขึ้น และอย่างที่ผมบอกโดยการทำสิ่งนั้นน่ะโอเคอำนาจการครอบครองได้หลุดออกจากมือของมารแล้วก็มาอยู่ที่พระเยซูคริสต์นี่เป็นสาเหตุในพระมหาบัญชาเนี่ยถ้าแปลตามต้นฉบับต้องบอกว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดได้ถูกมอบให้กับพระองค์คือ นี่เป็นสิ่งที่น่าเชื่อคือหลังจากที่พระเยซูได้ดึงและกระชากสิทธิอำนาจออกมาเนี่ยขณะที่พระองค์ขึ้นไปสวรรค์พระองค์มอบให้กับพระบิดาและพระบิดาได้มอบคืนครับสิทธิอำนาจทั้งหมดได้อยู่ที่ทั้งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกความหมายก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยได้มอบสิทธิอำนาจให้กับอาดัมคนสุดท้ายคือพระเยซูคริสต์ฉะนั้นสิทธิอำนาจนี้อยู่กับพระเยซูคริสต์ครับฉะนั้นพี่น้องที่รักจำไว้ว่าขณะที่เราประกาศข่าวประเสริฐนั้นมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการครอบครองของพระเจ้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยตายถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคเพราะว่าข่าวประเสริฐเนี่ยก็คือเรื่องของพระเยซูคริสต์มาระโกบทที่1ข้อ1บอกว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เริ่มต้นที่ตรงนี้ฉะนั้นจำไว้นะพี่น้องที่รักเมื่อเราประกาศแผ่นดินของพระเจ้ามันคือการประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ขณะที่ประกาศแผ่นดินของพระเจ้านะให้รู้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยมีเวลากำหนดและกำหนดเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์คือการตายถูกฝังเป็นขึ้นโดยสิ่งนี้โอเคแผ่นดินของพระเจ้าการครอบครองของพระเจ้าได้กลับคืนมาแล้วในที่สุดพระเจ้าได้ครอบครองโอเคเราจะเรียนเรื่องนี้มากขึ้นแต่ให้รู้ว่าปัจจุบันนี้มารไม่ได้มีสิทธิอำนาจใดๆเลยสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่กับพระเยซูคริสต์และสิทธิอำนาจนั้นอยู่กับเราโดยผ่านทางการที่พระเยซูคริสต์อยู่กับเรา จำและเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าปัจจุบันนี้แผ่นดินของพระเจ้ามาแล้วครับแผ่นดินของพระเจ้ามาโดยผ่านพระราชกิจที่สำเร็จโดยผ่านการที่พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเรา ต่อไปข้อ3บอกว่าจงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐพี่น้องเห็นยังสิ่งที่มนุษย์จำเป็นต้องตัดสินใจตอบสนองต่อการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าการป่าวประกาศข่าวประเสริฐก็คือการกลับใจใหม่ครับพี่น้องที่รักในตอนนี้คำว่ากลับใจใหม่เนี่ยมันหมายถึงภาษากรีกว่าเมทาโนเอโอก็คือเปลี่ยนใจคือเปลี่ยนใจที่เคยมีต่อพระเจ้าเปลี่ยนใจที่เคยมีต่อพระเยซูคริสต์โอเคจากการที่เคยปฏิเสธไม่เชื่อเปลี่ยนใจกลับใจมาเชื่อพระเจ้าครับโอเคแล้วตรงนี้บอกไว้ว่าเชื่อข่าวประเสริฐพี่น้องเห็นยัง พี่น้องเห็นยังว่าสิ่งที่ผมขีดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐและแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็คือเป็นเรื่องเดียวกันครับฉะนั้นพี่น้องจำเอาไว้ว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา โอเคอย่างเช่นตอนเนี้ยพระองค์ไปหลังจากที่ยอห์นถูกจับแล้วพระองค์ก็ยังป่าวประกาศเหมือนเดิมก็คือป่าวประกาศข่าวประเสริฐหรือแผ่นดินของพระเจ้า และจำไว้ว่าการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการประกาศข่าวประเสริฐข่าวที่ดีโคตรๆแล้วก็จงจำไว้ว่าปัจจุบันเนี้ยแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยได้มาถึงเราแล้วครับโดยการผ่านทางพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ปัจจุบันนี้การครอบครองของพระเจ้าได้มาอยู่ท่ามกลางเรา โอเคโดยผ่านทางการที่พระวิญญาณอยู่ในเราโดยพระราชกิจที่สำเร็จแล้วจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วก็สิ่งที่มนุษย์ต้องตอบสนองต่อการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าการป่าวประกาศข่าวประเสริฐก็คือต้องกลับใจใหม่โดยเพราะท่าทีที่มีต่อพระเจ้าต่อพระเยซูคริสต์แล้วก็เชื่อในข่าวประเสริฐให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่างพี่น้องเห็นยังที่เขียนว่า Love Thailand 111 แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111 ก็คือภายในปี 2028 ซึ่งก็คือ1 2 3 อีกไม่เกิน3ปีเนี่ย โอเคถามว่ามันสำคัญยังไงนั่นเป็นปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยครบรอบ200ปีเราตั้งใจที่จะมีตัวเลข1 3ตัว1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านคนครับตอนนี้เรามีผู้เชื่อประมาณ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2คือมีศิษยาภิบาลมีผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3ก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100 รวมกันก็คือมีผู้เชื่อ1 ล้านคน ถามว่าเป็นไปได้ไหมภายในปี 2028 เป็นเลขคณิตธรรมดาครับพวกเราแค่จำเป็นต้องกลับใจใหม่และทวีคูณ โอเคเมื่อพวกเราทวีคูณเราจะเห็นตัวเลขนี้เป็นจริงโดยเพราะสิ่งที่ผมอยากหนุนใจเราก็คือในปี 2025 แล้วเป็นต้นไปก็คือจงป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าครับจงใช้ทุกวันเพื่อจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงป่าวประกาศด้วยคำพูดและจงป่าวประกาศด้วยชีวิตและให้รู้ว่าขณะที่คุณป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าคุณกำลังป่าวประกาศข่าวประเสริฐข่าวที่ดีโฟดโฟด ขณะที่คุณป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงตระหนักว่าโอเคมาแต่ปัจจุบันนี้แผ่นดินของพระเจ้ามาแล้ว โดยผ่านการที่พระเยซูคริสต์ได้เอาอำนาจการครอบครองมาจากมือของมารและปัจจุบันนี้สิทธิอำนาจทั้งหมดในการครอบครองนั้นอยู่กับพระเยซูคริสต์พระเยซูอยู่กับเราจงเข้าใจความจริงข้อนี้เราไม่มีสิ่งใดต้องกลัวปัจจุบันนี้สิทธิอำนาจอยู่ในมือของเราเรียบร้อยโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้วจงเรียกร้องให้คนกลับใจใหม่เชื่อในข่าวประเสริฐเพื่อในที่สุดแล้วเขาจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าอันเนี้ย ที่บอกว่าคนจะชิงกันเข้าไปก็คือโดยการที่เขาตอบสนองต่อข่าวประเสริฐที่เราป่าวประกาศฉะนั้นพี่น้องที่รักให้เราออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและเห็นคนได้รับความรอดเห็นคนได้รับการช่วยกู้เห็นคนได้รับสิ่งดีให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักให้เรามาทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ มหาสนิทครับมหาสนิทแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อให้เราหายดีโอเคโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเปโตรบอกท่านทั้งหลายจึงไม่ใช่จะเพราะว่าพระเยซูได้เจ็บไปแล้วพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนตีไปแล้วดังนั้นเราจึงหายดีผมป่าวประกาศว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงของผมที่ฟังที่แตะหน้าจอหรือที่ฟังที่รับมหาสนิทร่วมกันกับผมคุณหายโรคจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการตาบอดมองเห็นหูหนวกได้ยินเป็นใบ้พูดได้โรคผิวหนังทั้งหมดหายโรคทางเดินหายใจทั้งหมดหายโรคภัยไข้เจ็บทุกประการไม่ว่าจะมีต้นเหตุจากอะไรจากบรรยากาศจากสารพิษจากการกินยาพิษโอเคอุบัติเหตุจาก ระดับของโครโมโซมภูมิอากาศโอเคระดับของการติดเชื้อหรือระดับอาหารการกินผมป่าวประกาศว่าคุณหายดีด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายได้รับการรักษาหายผมป่าวประกาศสิ่งนี้พระเจ้าได้รักษาเราแล้วโดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนฉะนั้นผมสั่งในนามพระเยซูคริสต์โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปสุขภาพดีจงมาโซเอจงปล่อยขอพระวิญญาณของพระเจ้าทำให้เกิดหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราป่าวประกาศถึงการหายโรค โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดออกไปโอเคโรคที่มาจากวิญญาณชั่วจงออกไปโรคที่รบกวนทางจิตใจอยากฆ่าตัวตายหดหู่ซึมเศร้าจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์แผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายเราสั่งทำลายแผนงานทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์จงเป็นปกติจงหายดีทุกประการในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับคุณหายดีแล้ว ผมได้กล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อคุณหายโรคเพราะว่าโดยความเป็นจริงพระเจ้าไม่ได้รักษาคุณตอนนี้พระเจ้ารักษาคุณเมื่อ 2,000 ปี พระเยซูได้จ่ายราคาแล้วฉะนั้นคุณหายดี ลองทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้ โอเคแล้วคุณจะพบว่าคุณดีขึ้นหรือคุณหายให้ผมบอกว่าคุณหายแล้วเพราะว่า พระเยซูได้จ่ายราคาเมื่อคุณพบว่าคุณหายดีแล้ว 100% หรือว่าดีขึ้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไรพี่น้องที่รัก ให้เราทำสิ่งนี้ให้เราเชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูดพี่น้องที่รัก พระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระฤทธิ์พูดอะไรครับพระฤทธิ์พูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดครับ ในนามพระเยซูคริสต์ถ้าคุณเชื่อในพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือว่า บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกแล้วครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่ออย่าเลิกเชื่อพระเยซูคริสต์จงเดินใกล้ชิดกับพระองค์จงสนิทสนมกับพระองค์แม้ว่าคุณจะติดตามพระองค์มานานขนาดไหนจงเดินอย่างใกล้ชิดจงอ่านพระคัมภีร์มาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อและเห็นตัวเองเติบโตขึ้นในความเข้าใจเห็นการเงินของคุณดีขึ้นเห็นหนี้สินของคุณถูกปลดเห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกิดขึ้นผมป่าวประกาศสิ่งนี้ว่าพระคุณสองเท่าความโปรดปรานและสิ่งดีกำลังเกิดขึ้นพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เนี่ย ไม่ได้เพียงแค่จัดการกับความบาปของเราแต่ได้เอาความอับอายไปใส่เกียรติและสง่าราศีทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์จัดการกับความผิดบาปพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราชนะซาตานโอเคเราชนะเพราะพระฤทธิ์และเพราะคำพยานครับพี่น้องที่รักผมป่าวประกาศว่าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายแล้วปลดปล่อยทูตสวรรค์ลากพวกวิญญาณชั่วไปที่นรกแล้วปลดปล่อยแล้วทำให้ครอบครัวรักพระเจ้าเราสั่งเราเห็นด้วยว่าแต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้าพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หัวใจกดแชร์ไปเมื่อคุณได้รับพระพรเขียนคำขอบคุณพระเจ้าเริ่มต้นตั้งใจสัก10 วันมาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อและเห็นคุณเติบโตขึ้นโอเคเห็นคุณจำเริญขึ้นเห็นการทะลุทะลวงเกิดขึ้นผมป่าวประกาศสิ่งนี้เอาละพี่น้องที่รักเราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นสุดเสียงชาโลมพระเจ้าพรครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมน